นี่กะมาสวัสดีกันอยู่ที่นะครับผมอำเภอบรบือมาจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องบ้านโนนราศีพี่น้อง โนนราศีมาติดวังกรสยุทธปีใหม่นะครับ เป็นจอห์นเดียนะครับผม หาศูนย์ว่าพี่น้องที่ผมที่ ที่พวกผมมาจับฉลาก แจกทองอยู่บ้านโนนราศีนะครับบ้านนี้แหละ ที่ติดจอห์นเดียนะครับผม บ้านโนนราศีแล้วก็มื้อนี้เฮาก็นำทัพเฮามานะครับ ห้าคันรวดนะครับผมไล่จากอำเภอบรบือนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไอ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปดนะครับติดสองคันเลยนะครับผมอีกคันหนึ่งกำลังเปียวมานะครับอีกคันหนึ่งก็เป็นสีน้ำเงินนะครับผม สีน้ำเงิน นี่ครับแต่ว่าเป็นห้าสิบแรงนะครับ แล้วก็ถึงรถอีกสามคันนะครับผมอันนี้เพิ่นสร้างผ่าคันละสี่สิบผืนนะครับด้วยนี่คันละสี่สิบผืนนะครับ ผ่าสี่สิบผืนก็พอพอดีเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับ เอามาสองคันพี่น้องเด้ออันนั้นก็ เป็นของแชมป์ ของ สี่สิบเจ็ดแรงแล้วก็ของห้าสิบแรงนะครับผม อยู่ที่ยางตลาดสมเด็จแล้วก็ชัยวานนะครับผม ก็ที่ไปติดชัยวานก่อนนะครับผม แต่ก็ติดไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับผมติดสองคันนี้แล้วน่าจะ หกโมงอ่ะน่าจะแล้วอยู่นะครับนี่เพราะตอนนี้ก็บ่ายสามแล้วหกโมงน้อยๆก็เสร็จนะครับ ถ้าบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงนะครับพี่น้อง สีน้ำเงินสวยๆนะครับผมมามาเหมือนเดิมนะครับทีมงานมาตรฐานนะครับผม ติดตั้งทั่วประเทศไทยนะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อปากคีบปากตักนะครับ แนวยกมันกระบอกเดียวสองกระบอกนะครับผมแต่ว่าผมก็ให้พี่น้องเขาใส่ราคาถูกๆกะเป็นกระบอกเดียวครับมันที่ถือกันเป็นหมื่นนะครับ นะครับรับติดตั้งทั่วประเทศไทยนะครับผมผ่านขุดมันแนวคีบนะครับ มื้อเช้าแนวคีบโทรมาถามโทรมาสอบถามจากสิบกว่าคนนี่แหละพี่น้องเด้อ นะครับ แต่ว่าเพิ่นรอเงินนะครับเพราะเรื่องหลายบาทอยู่นะครับเพราะตอนนี้เขาเจ้ากำลัง ตัดอ้อยกันหลายนะครับปากคีบที่นี่เงินบ่พอเพิ่นก็สิโทรมาถามแล้วก็สิเก็บเงินกันนะครับ เพื่อสั่งนะครับในนะครับเดือนต่อๆไปนะครับ ปากคีบก็น่าใช้พี่น้องเด้อนะครับลดต้นทุนนะครับ ประหยัดลดต้นทุนนะครับ ประหยัดเวลาเพิ่มรายได้นะครับผมบ่เฮ็ดให้เฮาบ่เมื่อย นะครับผมใช้เวลาบ่โดนนะครับดีกว่าแบกว่าไงรถส่วนมาก ที่เพิ่นเฮ็ดอ้อยบ่หลายหรือว่าผู้ละยี่สิบ สามสิบไร่เพิ่นก็แบกเอานะครับแต่ว่าอันนี้คีบเฮาก็มีนะครับ ถ้าผู้ใดมีแนวยกมันแล้ว กระบอกเดียวผมก็สิไปต่อเติมให้ได้คือกันนะครับราคาก็แตะก็สูงอยู่นะครับผมแต่ว่าถ้าผู้ใดอยากได้ก็เอาไปเฮ็ดให้คือเก่านะครับสำหรับปากคีบที่ผู้ใดมีแนวยกมันแล้วนะครับผมก็สิไปเติมให้นะครับ ราคาก็ค่อนข้างสูงเพราะว่าคีบมันมันมันหลายอย่างพี่น้องเด้อ นะครับโอเคพี่น้องเนาะจังมาเบิ่งกันตอนแล้วนะครับพูดมาแล้วมาแล้วพูดมาแล้วครับ คันนั้น ใจเย็นใจเย็นโอ้ยรุนแรงเลยว่ะ เสือนี่เลยเด้อไอ้ พูดละไปหมุนนั่งพูดละมาอีกแล้วนะครับ เป็นสองคันนะพี่น้องเด้อนะครับ สองคันเฮียงกันนะครับผม สีน้ำเงินเหมือนกันนะครับ ครับบ้านโนนราศีอำเภอบรบือนะครับบรบือสั่งยอดจังสั่งตอนนี้อยู่ ห้าหกคันแล้วนะครับยอดสั่งนี่ครับเดือนหน้านะครับ บรบือยอดสั่งอยู่ประมาณห้าหกคันแล้วนะครับสำหรับบรบือ แล้วก็ที่มาติดเดือนหน้าอีกนะครับ บ้านเปื่อย บ้านเปื่อยแล้วบ้านหยังอีกบุพี่น้องแล้วก็โกสุมนะครับก็มีอยู่ หลายคันแฮงพี่น้องโอเคนะครับเรียบร้อยสองคันนะครับผมตัวนี้ใช้เวลาไปประมาณจักสองชั่วโมงน้อยๆนะครับผมแล้วก็พ่อเรานะครับผม ไอ้ สั่งผ้าผู้ละสี่สิบผืนนะครับผมผืนละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ คันนั้นจะเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด คันนี้จะเป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดแล้วที่ยกพี่น้องให้พี่น้องเขาเบิ่งน้ำนะครับตัวนี้ ใช่ล่ะมือรีวิวไปทางไหนเบิด นะครับแฝดนะครับแฝด อาจจะมืดแน่จักหน่อยนะครับเพราะว่ามันแสงแดดสิเบิดแล้ว สี่สิบห้าสิบแรงนะครับผมอยู่ที่บ้านโนนราศีนะครับ อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับผมเป็นคันที่สองและคันที่สามของหมู่บ้านนะครับ คันแรกก็คือคันสุดท้ายของปีที่แล้วนะครับ เป็นจอห์นเดียนะครับผมติดอยู่บ้านนี่แหละครับแล้วก็หยุดปีใหม่กันนะครับที่ผมผมมาจับฉลากกันนะครับผม ทุกอย่างนะครับปกติเบิดนะครับเด้อ ตัวนี้นะครับ นะครับสวยๆนะครับผม หางเหิงนะครับปกตินะครับ ใครสนใจนะครับ โทรเข้ามาสอบถามลงคิวกันได้นะครับบางหันก็ขึ้นรถมานะครับบางหันนี่งานกับเขาสามคันเลยนะครับผม ก็มีทางกุดลัง ทางอำเภอเมือง แล้วกะของ ศรีสะเกษนะครับกันทะลักนะครับยันมาที่สิบเก้าแรง แล้วก็อำเภอเมืองขอนแก่น ห้าสิบแรงนะครับแล้วก็ ไอ้กุดลังสี่สิบแรงนะครับขี่รถมาหันนะครับ งานเข่าสามคันนะครับติดไปสองงานเข่าสามบ่ทันได้คำอยู่พี่น้อง นะครับ อันนี้พอแล้วกะนะครับ ไปเห็นอยู่บ้านอีหยังอะ แต่หลายปีแล้วเนาะนะครับตอนนั้น เพิ่นกะเปลี่ยนพี่น้องกัน นะครับ นี่ครับหาสิบแรงพี่น้องเด้อ กัวกัว ดูหน่อยดูหน่อยสีอะนะครับนี่ก็ สายสองสั้นนะพี่น้องเด้อนะครับ ลองสั่นนะครับสามหุ่น นะครับ control แกนเดียวนะครับปากคีบนะครับ พี่น้องก็สั่งเข้ามาได้นะครับ ปากคีบเนี่ยคนโทรมาถามหลายหลายพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้พร้อมเพิ่นตัดอ้อยอยู่จั่งซี้นะครับ ผมแล้วก็แนวยกมันนะครับ ผมก็ เดือนมีนาอึก เดือนมีนาก็มีคนสั่งไว้แล้วนะครับสำหรับเดือนมีนาเป็นไดถูกใจบ่นี่
ถึกใจครับถึกใจ
ถูกใจหลายบ่ไปเห็นอยู่ไสเห็นหลายหม่องบ่
โอ้ หลายหมองแล้ว
ของผู้ใดคือที่อันลายไปพ่อผมเบิ่งสามปีขึ้นหลังไหม
สี่เจ็ด
บ้านยังก็
หัวน้อง
บ้านหัวหนองเด้อเนาะ
น้องใช่
ที่ไปไปไปยืนให้กำลังใจนะ
แมนครับ
มื้อนั้นเราไปให้กำลังใจอยู่บ้านหัวหนองนะครับที่ได้เกียรติแรงติดยังมือเช้าสามปีขึ้นหลังนะครับ ว่าความเก่านะครับ <laughs> เราก็นี่ครับกลัวสิออกได้ แล้วก็สิเหลียผ่านคุณมันเดี๋ยวบัดนี้
ฟังคุณ
เอาแท้นบ่
เอาแท้เอาแท้
นะครับผ่านคุณมัน หมื่นสามพันบาทนะครับใบยี่สิบสี่นะครับผม ส่งฮอดหน้าบ้านคือเก่าล่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นสี่สิบไอ้สี่สิบแรงนะครับตัวนี้ นะครับยกบ่แตกต่างกันนะครับถึงที่รถน้อยรถใหญ่ก็ยกได้ซ้ำกันคือเก่านะครับ ตัวนี้ เพราะว่าเขาจัดทรงจัดระเบียบนะครับ ให้มันเข้ากับตัวรถแต่ละรุ่นนะครับรุ่นน้อยก็ทรงขึ้นมาอีกรุ่นใหญ่ก็ทรงขึ้นมาอีกนะครับแต่ความสูงก็บ่แตกต่างกันนะครับผม โอเคพี่น้องครับไปอยู่ไปพ้อกันอยู่ชัยวานต่อเลยนะครับ โอเคนะครับผม